เนี่ย นั่งเพลง มาเก็บศพครับ มึงมาอีกแล้วตายเวน โอ้ โอ้ โอ้กูไม่ผิด
No when.
ชิล งับงับ ลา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 
No, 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 no.
ถามหน่อยเถอะ
Wrong, wrong.
จะมาทำไมอีกทิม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  โอ้ย ชิลอีกอะ
No when. No want.
เออ ลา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 
No.
มึงมาอีกแล้วมาทำไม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  แม็กหน้าแม่งเลย นี่17อันแล้วนะ17อันละอะไรต่อวะ โอ้ยหมดความอดทนแล้วโอ้ย เออ คอมอยู่ดี โอ้ไม่อยู่ดีแล้วไอ้เหี้ย18อีก2อัน อะไรวะ กระเป๋ากับไอ้นี่เอาคีย์บอร์ดก่อนแล้วกันนี่มาอีกแล้วคอมกูต้องถอยใหม่หมดความอดทนไอ้อะไร มึงไม่รู้จักจำ แหกมึงตายตายแล้วไอ้หัวหน้าเฮงซวยตายซะไอ้เวนตายซะไอ้เหี้ยตายซะไอ้จันไรเอ้ย คีย์บอร์ดไม่มีอะเล่นเกมไหมฟังเพลงดีกว่า
No.
คลีนครับ มับ โอ้ยโมมานี่เลยเอากระเป๋าฟาดหน้าเลยนี่นี่นี่กูเสียของไปเยอะ โอ้เข้าทางกระเป๋ากูเลยอะ ยังไม่ตายมึงตาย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  ฮะ ฮะ กูชนะครับ ดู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 ตอนหยด เย่กูฆ่ามันได้ เย่ เย่กูฝันครับผมเงี้ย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 โอเคครับมาต่อ1,200ครับ Whack Your Ex นะครับ ฮาร์ดดิสตรู ผมต้องบอกนะฮาร์ดดิสผมน้อยนะครับไดซีมีแค่สูงสุด39กิก นะครับไดดีก็ อย่างที่เห็นนะครับ ก็อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ109กิกครับน้อยครับผมก็เลยจุเกมได้น้อยนะครับ Whack Your Ex นะครับ โอเคเกมที่ผมมีนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ Rhythm Zone นะครับเป็นเกมคล้ายๆ Guitar Hero อันนี้ครับ Series หลัก AVP Amnesia นี่ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะครับไมครับผมก็ไม่ได้เล่นหรอกครับ <laughs> PD นี่เล่นประจำครับเก็บเวลอยู่ครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับสกายก็ผมก็ไม่ค่อย on หรอกนะครับ on ทีนานๆครั้งนะครับนี่ก็โปรแกรมอะไรไม่รู้มากมายนะครับผม ช่างมันครับ แอส โอ้ยมาดูที่คอมเมนต์ดีกว่าเฮ้ยรอเลย เชเชียเดด เทอร์คี่อ่ะ โอ้เดี๋ยว โอ้เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้เกมนี้มันโคตรเจ๋งเหรอ ฉันหวังว่าแฟนฉันคงจะไม่ทำอะไรแบบนั้นนะ โอเคครับเกมนี้มันเกี่ยวกับสองแฟนสาวสองคนนะครับที่หักเหลี่ยมโหดกันได้อีกนะครับดูนะครับ วิ่ง มีรถจ้ากูรวยจ้า <gasps> นี่จ้าบัตรเครดิตจ้า โอ้ ตังกูมีไหม เออ ไม่มีกูหมดหวังกูหมดสิทธิ์ไล่เวทได้ <laughs> โอ้โหคราวนี้มาฝ่ายหญิงมั้งครับ กอริลลา นี่ครับงานเลี้ยงครับงานเลี้ยงสังสรรค์ครับ ว้าว นี่ครับ นี่ครับลูกโป่งครับ ว้าวแฟนเราพิเศษจังฮะ มองตากันครับ ให้อารมณ์แบบ โอเค เอ๊ะ เยี่ยมมาก <laughs> มาฟังนี่ครับตีนครับ ที่รักจ๋า อะไรจ้ามานี่จ้า จ้า นี่รักมากเลยนะขอก่อนหน่อยมานี่เลย มานี่ตายซะอีเวนกูบึกมึงแล้วไอ้เหี้ยมึงตายตายตาย ไปแล้วจ้า โคตรเหี้ยเลยอะอันต่อไป โอ้โซฟาเล่าทีวีจอแบนซะด้วย เปิดทีวีมึงตายเวน อย่านะ ไม่ เย่ โอ้โหคนแลมโบ้เลย มาอันต่อไป เร็วๆ ของขวัญครับ ของขวัญจ้ะเย่ นี่ต้องได้ของขวัญก็คือ ฮะอะไรเนี่ย จำเจ็ตเหรอเจ็ตแพ็ค ทำไมเหรอ นี่ไง เอามานี่ ฮะ ปูกูคือไอรอนแมนแอะ โอเคเครื่องบินครับ ที่รักดูนั่นสิ ว้าวโรแมนติก แฟบ ฮะ ไงล่ะ ฆ่าแม่ง โอ้โหนี่โหดโหดโหดผมชอบมากอันนี้โหดมากเลย อันนี้ครับอิดครับ ฮะ นี่ครับ แง่โอ้ ยูฮู อะไรมันนะ ปิดเลย เอามาที่หมัดครับทูโอ กูฉันนะ ขี้ใส่แม่ง อันต่อไปครับไอ้นี่ครับ นี่จากของขวัญ ช็อกโกแลตวาเลนไทน์ โช ชื่อ โอ้ยนี่แกล้งเจ็บนะอย่างนี้ รองเท้าครับ ว้าวเก้าอี้นั่ง แค่คือเจ้าชาย ขอรองเท้าหน่อยถอดรองเท้าออก นี่ มานี่มานี่มานี่ มานี่นี่นี่รองเท้าของมึงทั้งหมด ซื้อมาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ใส่ไม่เคยครบเลยเผาทิ้งแม่งมึงไม่ต้องใส่รองเท้า อย่า เป็นชนชั้นชาวรับยาไปอีหนู <laughs> เย้ เย้ ต่อไปครับรถครับ โอ้ มา ฮะ แม่งเอื้อไกลละไปอ่ะ พ่อ <laughs> แย่งแฟนโคตรอนาถเลย ไอ้นี่ครับ แกรก อะไรอ่ะฮะอะไรอ่ะฮะโอ้ปลาฉลามมายังไงโอ้ อันต่อไป คอมจะตีแม่งเลยกูไม่ได้เอามาให้มึงหรอกไอ้เหี้ย ต่อไปดาบครับ เอ้ากูยังวิ่งไปอีก โอ้โอ้ผมช้า ต่อไปครับ ของขวัญครับ ว้าวอะไรเนี่ย มานี่กูคือศิษย์บัวปอประมุก เออ ฮะ เย่ โอ้โหเฮีย ต่อไปครับ ไอ้นี่ วิ่ง ฮะ วับ เฮ้ยแฟนกูเป็นเลสเลยเนี่ย โอเคครับอ่ะสุดท้ายครับผม ไอ้นี่ แต่แดนอะไรอ่ะ มันอยากปืนยิงขี้ไงล่ะไอ้หนู หมดแล้วครับว่าแต่เกมนี้มีจุดจบไหมวะเนี่ยฮะกูยังไม่รู้เลยอ่ะฮะเฮ้ยนี่ไง ฟิง เฮ้ย อย่าโอ้ยโอ้โหเจ็บ โอ้ย เอ้ยมีอีกว่ะ หมดแล้ว โอเคหมดแล้วครับ stop stop โอเคหมดแล้วเหรอ หมดแล้วนะ โอเคก็หมดแล้วมาตอนอันต่อไปครับ Whack คอคอมพิวเตอร์อันนี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แค่ทำลายคอมพิวเตอร์เฉยๆ โอเค ก็มาดูรายละเอียดนะครับผม โอ้ยโอ้โหเน็ตแหลกว่ะ มายังมา 41% เมื่อย มายังเหลือ 76% โอ้ยพอกันที เน็ตหลุดนี่ว่า โอเค อันนี้ค่อนข้างผมก็งงๆไม่ค่อยรู้อะไรเยอะหรอกนะ อันนี้มาได้ไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ นี่ เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจเลย อะไรฮะ อะไร โอ้โห ตึงตักตึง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 ทาซานเย่ ติงต้องนะครับอันนี้ ไม่โหดอันนี้ไม่โหดผมบอกตรงๆไม่โหด ดังนั้นก็ออกเถอะครับมันแค่ทำลายคอมเฉยๆ นี่คอมแมงสวยคอมแมงสวยคอมแมงสวยคอมคอม ฮะ โคตรบ้าเนี่ย อันนี้ผมว่าไม่หาฮะ เดี๋ยวนะอันนี้ความลับครับผม ไม่ความลับผมขอออกสื่อ ใคร มาเล่นต่อ เอา กามยกไม่ขึ้น โหต้องโชว์แมนโชว์แมน